สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วงบอยซ่า cast เกมวันนี้เราอยู่กับ Saint Seiya Awakening กับตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้าตู้จริงผู้นำแดนศักดิ์สิทธิ์มา นั่นก็คือตอนนี้หัวแดงนี่ พิสซิส รูโกมิส นะ มาจากภาคไหนไม่รู้แหละ <laughs> ชักลึกไปแล้วนะ ไม่รู้แล้วไม่ได้ตามถึงขนาดนั้นแหละอ่ะโอเคนะครับ เราไปดูความสามารถของพี่แกกันดีกว่านะครับ เป็น Saint สาย P Attack นะครับ อ่ะก็ skill แรกนะครับ Royal Demon Rose นะครับ ก็ skill โจมตีปกตินั่นแหละนะครับทำ P Damage 130% นะครับ ให้กับ Saint ศัตรู1ตัว และเพิ่ม stack เลือดไหล1 stack นะครับ ก็เป็นสายโจมตีเลือดไหลเนาะนะครับ หากเป้าหมายมีสถานะเลือดไหลอยู่แล้วนะครับ ลูโกมิสจะฟื้นฟู HP เท่ากับ 10% ของ HP สูงสุด อ๋อ ถ้าโจมตีตัวที่ติดเลือดไหลแล้วก็จะฮิวตัวเองได้ เออ ประมาณนั้น stack ได้สูงสุด 5 stack ก่อนที่ศัตรูจะเคลื่อนที่จะเกิด damage 1 6 15 31 57 โอ้โหนะอันนี้ stack ก็ 1% stack 2ก็ 6% ประมาณนั้นมั้ง ถ้าติด 3 stack ก็ 15 4 stack ก็ 31 เออ ถ้า 5 stack ก็ 57% นะครับ ก็ต้องเอาตัวเลือดไหลไปเยอะๆแหละนะ ของ HP สูงสุดของเป้าหมายนะ ก็ 57% นี่ก็มองได้ในทีเดียวเลย damage สูงสุดที่ทำได้คือ P Attack 140% คูณ stack อะและจะหายไปหลัง 2 turn อ๋อ ไม่ได้อยู่ถาวร ก็ต้องทำ stack ไปเรื่อยๆ โอเค คิวที่2ปีรัญญาโรสไอ้กุหลาบดำ ใช้พิษกุหลาบกับ Saint ศัตรู1คนทำลายสัมผัสทั้ง 5 เอฟเฟกต์สัมผัสทั้ง 5 เกิดขึ้นพร้อมกัน อู้ เอฟเฟกต์แต่ละอย่างใช้ค่า HP ปัจจุบันของลูโกมิส 5% หมายความว่าทำให้ศัตรูติดเอฟเฟกต์ต้องทำให้ลูโกมิสเสีย HP 5% จากนั้นสร้าง P damage 130% ให้แก่เป้าหมายนะ อ่ะ สัมผัสทั้ง 5 ก็จะมีรูปนะครับ skill Active ของเป้าหมาย skill Active ของเป้าหมายใช้พลังงานเพิ่มบวก 1 เป็นเวลา 1 turn เคลื่อนที่สามารถชำระล้างได้รูปนะ เสียงนะครับ มีโอกาส 60% เท่านั้น บวกเอฟเฟกต์แม่นยำในการพันธนาการนะ พันธนาการก็คือขยับไม่ได้เออเป้าหมายเป็นเวลา 1 turn เคลื่อนที่ป้องกันไม่ให้กระทำการได้ในสถานการณ์ชำระล้างได้นะ สถานะชำระล้างได้ กลิ่น ลด speed เป้าหมาย 40% เป็นเวลา 2 turn 2 รอบ ไม่สามารถชำระล้างได้ ลดกำจัดโล่ป้องกันของเป้าหมาย ไม่สามารถชำระล้างได้ โล่ป้องกันของเป้าหมายมีตัวไหนใช้โล่มั้งวะจำไม่ได้ละ สัมผัสเพิ่มสถานะเลือดไหล1 stack นะ ก็ไปเพิ่มสถานะเลือดไหลให้อีก1 stack ให้แก่ Saint เป้าหมาย และจุดระเบิดทันที1ครั้ง จุดระเบิดทันทีหมายความว่าไง หมายความว่าเสีย HP เลย1ครั้งเหรอ การใช้ skill นี้อีกครั้งในรอบเดียวกันต้องใช้พลังงานเพิ่มบวก1ก็คือถ้าสมมุติใช้ตัวเบิ้ล turn ใช้ skill ที่2นี้ก็จะต้องใช้พลังงานบวกไปอีก1ซึ่งปกติมันใช้2ก็ต้องเป็น3ประมาณนี้ stack เลือดไหลอธิบายไปแล้วนะ5 stack แต่ละ stack ก็จะทำ damage เพิ่มขึ้น skill ที่3สายใยสีเลือด ก่อนที่โลโกมิสจะลงมือจะต้องเลือก Saint ฝ่ายตัวเอง1ตัวเพื่อสร้างพันธะโลหิตที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ โลโกมิสจะเพิ่มและฟื้นฟูค่า HP สูงสุดของตนเองด้วยค่า HP สูงสุดของ Saint ผูกพัน 40% อ้าวหมายความว่าไงเอา HP สูงสุดมาเพิ่มให้กับตัวเอง ไม่นับรวมกับขีดจำกัดค่า HP เริ่มต้นทุกครั้งที่โลโกมิสสูญเสีย HP สูงสุด 40% Saint ที่ผูกพันจะได้รับ buff สัมผัสทั้ง 5 ตามลำดับด้วยนะมาดู buff สัมผัสทั้ง 5 มีอะไรบ้าง รูปนะครับฟื้นฟู HP ที่สูญเสียไป 40% ถ้าลูโกมิสบาดเจ็บก็จะมาฮิวให้เพื่อนเสียงเป้าหมายได้รับ1 turn พิเศษ กลิ่น damage ของเป้าหมายใน turn นี้จะเพิกเฉยต่อเอฟเฟกต์โล่เจาะเกราะนั่นเอง ลดเพิ่ม speed ของเป้าหมาย 30% เป็นเวลา 2 turn สัมผัสเป้าหมายได้รับพลังงาน 1 แต้มก่อนลงมือ Blood Bond เป้าหมายที่ผูกพันธะโลหิตจะไม่สามารถยกเลิกการผูกพันธะนี้ได้นะอ๋อประมาณนั้นก็คือ จะไม่ยกเลิกด้วยตัวเองไม่ได้ก็ต่อเมื่อต้องตายหรือว่าถูก reset จากเจเซเลอร์มูนนะก็ไอเจ้าลูโกมิสนี่ก็จะทำการใช้ความสามารถนี้ใหม่ได้ใน turn ต่อไปประมาณนี้นะครับ skill ที่ 4 โลหิตพิษนะครับ เมื่อ Saint ศัตรูคนใดในสมรภูมิ Saint ที่ผูกพันโลหิตโจมตีถูก Saint ที่ผูกพันโลหิตโจมตีเป้าหมายหลักจะได้รับสถานะเลือดไหลด้วย โอ้ โอ้ ก็คือไอตัวที่เราไม่ได้ มีความสามารถเลือดไหล แต่ว่าถ้าเอาลูโกมิสไปผูกแล้วก็จะ ทำให้เลือดไหลได้ด้วย และลูโกมิสก็จะฟื้นฟูค่า HP เท่ากับจำนวนเป้าหมายที่ โดนโจมตี หมายความว่าถ้าตัวที่ผูกไว้ใช้ skill หมู่ ก็ได้ skill หมู่คูณ 5% ของ HP สูงสุด อ๋อ อันนี้ก็อธิบายไปแล้วนะ ไอ้บัตรบอลกับไอ้ เนี่ยโอเคครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ skill พี่แกก็เป็นสายโจมตีที่ buff ได้แล้วก็ debuff ได้นะ มาดูทีมนะ ทีมที่เราจัดมาในวันนี้ก็จะเป็น เนฟเทลอสนะครับ เป็นลูโกมิสนะ เป็นชูล่าดำ เป็นเซย่าไม่ใช่เซย่าเซย่าอะไรล่ะ ไอเทนมะก็อดคอสนะครับ ลุงอาคุเล แล้วก็ เจซิลาฟิน่า
不動輪廻。
อืม
貴様。アナザーディメンション。くらえ。
อืม
諦めろ。
อืม
そりゃ。
อืม
甘いわ。
何度だって殺す。
อืม
ディープブルーワールド。
ใครสาดน้ำก่อนเราสาดก่อน อืม
二百数十年背負い続けたわしの執念を食らえ。
ใครสาดก่อนวะ อ๋อเขาสาดก่อน อ๋อสับกันสาดเลยครับ
甘いわ。
โอ้โห
ひれ伏しなさい。
ยังไม่สงกรานต์เลย สงครามสาดน้ำ อืม
甘いわ。
อืม
甘いわ。おのれ。
อุ่นใจ
甘いわ。
แช่แข็งเซราฟิน่าไปก่อนอุ่นใจ
海の木図となって消えよ。
天部法輪。
ต้องซ่อนเจ๊ไปก่อน ไม่งั้นเจ๊จะตายได้
バカ者！
ผูกสัมพันธ์กับใครดีล่ะ ลุงฮาคุเลมันก็ตียิกดีนะ เออ
赤い
ลุงฮาคุเลก็ได้
その身に受けよ。ピラニアンローズ。
เลือดไหลไป
バカ者！
แจกเลือดไหลไปทั่วๆ
ピラニアンローズ。
もはや観念したか。行くぞ。もう時間がない。心置きなく涅槃へ旅立て。これで真っ二つだ。
おのれ！
バカ野郎！ふざけんな！バカ野郎！
เสีย
てめえの好きにはさせねえぜ。
แจกเลือดไหลไป อ่ะไม่ติดอ่ะว้าวอ๋อแจกลุงฮาคุเลไปนี่หว่า
ペガサス水星剣ビッグバン。
อืม
てめえの好きにはさせねえぜ。
อุ้ย
降参するなら今のうちだぜ。
เสียใจฉันมีเกาะแก้วพิสดาร
行くよ。
ไป
ひれ伏しなさい。己の無力を思い知るがいいわ。
マグロスエラプションクラスト。
อืม
ふざけんな！
อืมทำเจ๊ฉัน
やめ！御託はもうたくさんだ。
อุ้ยเอ้าเฮ้ย
行くよ！行くよ！
アナザーディメンション。また究極剛腕。
これが戦場というものだ。
究極剛腕。
甘いわ。
อืม
己の無力を思い知るがいいわ。
何度だって殺す。
スイートイリュージョン。
เอา
一撃必殺。
海の木図となって消えよ。
เอาครับ กลางโล่เนี่ย
海の底で朽ち果てよ。
จะรอดจากระเบิดของไอ้ โยมะไหม
ひれ伏しなさい。ひれ伏しなさい。後悔するがいい。
ผูกสัมพันธ์สายเลือด ผูกกับลุงไว้
赤い絆。スリー
เลือดไหล
ピラニアンローズ。
リアルマーベラス。
その身に受けよ。
ไหลไหมไม่เห็นไหลเลย
ピラニアン
ไหลไหม
ローズ。
行くぞ。もう時間がない。
食らうがいい。
甘いわ。
もはや観念したか。
ポセイドンズオーダー。
まさか。バカ野郎、俺は負けねえ。これで終わりにしてやる。
赤七本当はそりゃ
โอ้ได้เทิร์นเว้ย
二百数十年背負い続けたわしの執念を食らえ。
เลือดไหลเลือดไหล เอา
スイートイリュージョン。そりゃくらえ。そりゃそりゃ。
行くよ。
อุ้ยกดผิด ไม่ได้ใช้หรอก
後悔するがいい。ひれ伏しなさい。甘いわ。無駄よ。ひれ伏しなさい。
สาดน้ำเข้าไป
守護者の神託。
甘いわ。
โอ้ย โหดจังวะ
ひれ伏しなさい。
อ้าว <laughs> อือหือคาสะ คาสะมาตัวแรกเลยคาสะ ว่าแต่คาสะจะก๊อปใครก่อน
ふざけんな！
เอา โอ้โห นิสัย เอามาล่อโดยเฉพาะเลยเนาะ โอ้โห คอปชูล่าไปก่อนเลย
もはや観念したか。行くぞ。
หวายไม่ตาย
バカ者。
หวาย หวาย เปลี่ยน
赤い絆。
ลุงเป็นสายโชคเลือด
失礼。行くぞ。
เลือดไหลไป
バカ者よ。
เจ๊เลือดไหลไป
ピラニアンローズ。赤い絆。ピラニアンローズ。
เสียงอย่างแก่เลย
暗い。
行くぞ。もう時間がない。
หมูชิคันกันนะ
くらえ。心置きなく涅槃へ旅立て。
โอ้โหเจเซลฟีน่า
代わりに教えてやる。ふざけんな！俺は負けねえ。これで終わりにしてやる。
อืม
俺様に勝てるとでも思ってるのか。
มีโล่ อะไร โอ
ひれ伏しなさい。
้ย เออ
やるではないか。
ไปหนาวไป
ならば望み通り殺してくれる。ペガサス水星拳ビッグバン。
อืม ไดเบิลเทิร์นไหม
この俺様に勝てるとでも思ってるのか。
อ้าวไดเบิล เอาเบิลดิ เบิลหนึ่งที สาดน้ำไป ติดน้ำแข็งแล้วยัง
俺様に勝てるとでも思ってるのか。
ตายจนได้ เจไม่ได้เปิดไอ้นี่เลยตายเลย แล้วก็ลุงก็เข้าสู่โหมดคุ้มข้างจนได้ อืม อืม เฮ้ย
新たなスコーピオンの力を。
เอามาสิ เอาคนละจิ้มมาสิ
てめえの好きにはさせねえぜ。
อุ้ย
くらえ。
貴様はここで終わりだ。笑わせる。貴様。
เรียบร้อย อ่ะ นี่ก็สำหรับ
やめてくれ。
ここがあなたたちの墓場よ。
พิสซิสเลโกลัสอะไรวะ กูลูกูอะไรวะ <laughs> จำชื่อไม่ได้ นั่นแหละนะก็ไอตัวใหม่ตัวเนี้ยก็เป็นสาย G Attack ที่ buff ได้ debuff ได้นะ ก็ถือว่าดี ดีแต่ยังไม่สุดมั้ง ไม่รู้ ก็ ตั้งดาวไว้ 200 ดวง ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เอา ไม่เป็นไรนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็แค่เนี้ย ใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ไปละ